สวัสดีค่ะ อาจารย์ถนอมขวัญนะคะ วันนี้เราจะมารู้จักกับสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ มาดูว่าเขามีความเป็นมาอย่างไร แล้วก็ปัญหาที่พบ แล้วก็ความต้องการที่อยากให้ทางโครงการเข้าไปช่วยนะคะ
จะรบกวนคุณบูมช่วยแนะนำตัวเองให้กับโครงการ
ครับ ผมพิสิทธิ์พิสารวาเลิศนะครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทโอยุเนเจอรัลจำกัดครับ
ค่ะ แล้วบริษัทโอยูนี่คือมีผลิตภัณฑ์อะไร
ครับผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นชาข้าวกล้องนะฮะโอยุนะครับ ที่ทำมาจากข้าวกล้องทั้งหมดนะฮะ เราไม่มีใบชาเลยนะครับ เราก็ทำเอง
แล้วทำมานานนานหรือยังคะ
ทำมานานแล้วครับประมาณ เกือบ10 ปีแล้วครับใช่
และเห็นว่าจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น ทำจากโกโก้
อ่า
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำจากเปลือกโกโก้นะฮะ เรามีกลุ่มเกษตรกรของเรา นะฮะเอามาพัฒนา
แล้วนอกจากโกโก้ที่เรากำลังพัฒนาอยู่เนี่ยแล้วมันจะมีผลิตภัณฑ์อันอื่นอีกไหมคะอย่างเช่นพวก snack พวกอะไร
อาใช่ครับเพราะว่าเราตอนเนี้ยเรากำลังมองหาว่าเฮ้ยตอนนี้เรามีชาแล้วนะครับเราก็เลยมองหาตัวที่ทานคู่กับชาอีกทีหนึ่งก็คือจะเป็น snack นะครับ
เออเป็นก็คือเห็นว่าเป็น snack ที่ทำจาก
ข้าวเหมือนกัน
ข้าวแล้วก็อาจจะมีพัฒนาเป็นเอาโกโก้มาผสมด้วยหรือเปล่าหรือว่า
อา อันนี้อาจจะลองดูลองดูต้องลองดูนะครับ
เออ ค่ะแต่ว่าที่จะพัฒนาของโกโก้นี่ก็คือเป็นเรื่องเครื่องดื่ม
ใช่ เครื่องดื่มก่อนครับผมใช่
โอเค แล้วก็ตอนนี้คือเราเครื่องไม้เครื่องมือเรามีความพร้อมแค่ไหนหรือว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมอะ
ตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของการลดระยะเวลาในการ ผลิตก็คือเราใช้เครื่องจักรในการทำให้รูปแบบมันเป็น
ใช่ค่ะ
แบบเป็นสายพานก็คือเป็นการปิดผนึกอะครับ อา ครับผม ครับแล้วก็เติมลมไนโตรเจนด้วย
ก็คือเพื่อที่จะให้รักษา อายุคือยืดอายุของผลิตภัณฑ์ให้นานยาวนาน
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะด้วยความที่ว่ามันเป็นขนมที่ทำจากข้าวเนาะมันก็ต้องมีการเก็บรักษา
มีความชื้น
ใช่ เพราะถ้าเราแพ็กเองกับมือเราไม่ได้ใช้เครื่องจักรมาช่วย อายุการเก็บมันก็จะสั้น ครับผม
แต่ว่าเห็นว่าเครื่องที่คือต้องการเครื่องที่สามารถยิงวันที่อะไรได้
มีวันที่พร้อมเลยครับก็จะมีการซีลปิดปากปากถุง อ่าเติมลมไนโตรเจนแล้วก็พิมพ์วันที่ก็สามอย่าง
อืม ค่ะ ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ทางโครงการก็จะได้ร่วมกับผู้ประกอบการ พัฒนาเครื่องมือ ที่เหมาะสมนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อกิจการต่อไปค่ะ